สวัสดีค่ะมาเช็คเหรียญที่ส่งมาจาก FC นะคะเพื่อความไวค่ะป้านาจึงนะคะแกะรอเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรว่า ป้านามาดูคลิปที่ แกะกล่องแล้วกว่าจะแกะได้รู้สึกโอ้โหคนดูน่าจะเบื่อแหละนะคะน่าจะน่ารำคาญ ค่ะป้านาก็จึง แกะมาเลยแกะตัดกล่องก่อนนะคะทำคลิปนั้นแต่ไม่เอาออกค่ะตัดคลิปเก็บไว้ดูไว้เป็นไว้เผื่อมีหลักฐานเผื่อมีปัญหานะคะ เอาออก โหลดลงก็เฉพาะที่เห็นเหรียญเนาะ มาดูกันว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านารับซื้อเพราะว่า ป้านารู้ว่าทุกคนน่ะที่ดูคลิปอ่ะอยากจะรู้ราคาเฉยๆว่าป้านารับซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ ข้อมูลความรู้ไม่ต้องบอกหรอกฉันรู้อยู่แล้วไม่ต้องมาพูดมากอะไรเงี้ยประมาณนี้น่าเบื่อใช่ไหมคะก็เอาเลยค่ะมาเปิดโชว์ก็เจอเหรียญไหนก็บอกราคาไปเลยแล้วกันนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ ท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อ ป้านาก็กลัวเหมือนกันแหละกลัวเขาจะเบื่อเนาะแต่ป้านาก็อยาก จะคุย ตอนนี้ป้านาไม่คุยละเอามาโชะโชะโชะเลยเอาเหรียญเริ่มต้นเลยนะคะเนี่ยส่งมาจาก FC ค่ะส่งครุฑทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่ครุฑ โอ้ครบเลยนะคะเนี่ยครบจริงๆค่ะครบ โอ้เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ด้วยผิวเดิมยังอยู่สวยค่ะสวยครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวมองไม่เห็น ค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะรับซื้อเหรียญละ30 บาทเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะแท้คือแท้ค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะแท้ดูยังไงใช่ไหมคะเนี่ยค่ะดูจากรูปลักษณะขององค์พญาครุฑเห็นไหมคะเขามีความคมชัดตัวหนังสือคมชัดลายจุดไข่ปลาเรียบร้อยนะคะเป็นระเบียบ ตัวหนังสือคม คม แล้วก็จุดแรกที่เขาดูกันเขาดูหางครุฑ หางตรงกลางนะคะเส้นหางเส้นกลางไม่คดงอค่ะ เส้นกลางไม่คดงอไม่คดซ้ายคดขวาอะไรเงี้ยเส้นกลางตรงค่ะโอเคจบครุฑ เก้าเหลี่ยมนะคะหนึ่งเหรียญต่อมาครุฑ ตรงนะคะที่จะต้องมีเรื่องคุยอ่ะนะคะเหรียญอื่นๆก็มีรับหมดนั่นแหละแต่ที่มีเรื่องคุยเอามามีที่มีเรื่องคุยก่อนเหรียญครุฑ5 บาทที่เหรียญเขาจะระบุปีพศผลิต2525เดี๋ยวหาอะไรเล็กๆมาชี้ก่อนเนาะเอาดินสอ เนี่ยค่ะที่เหรียญเขาระบุ2525ทุกเหรียญจะระบุแบบเดียวกันทั้งหมดเลย2525นะคะ จำนวนผลิตจริงๆเขามี5พศด้วยกัน ครุฑ ตรงมีผลิต5พศ25 26 27 28 29ให้ดูตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะรูปนกวายุภักษ์ตัวเล็กๆเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังเนี่ยค่ะ นะคะรูปนกวายุภักษ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังนะคะเนี่ยค่ะ ที่ปีกนกนะคะจะมีปั๊ม ตัวหนังสือไอตัวเลขลงไป ปีกแรกจะเป็นเลข2เลข2ไทยนะคะ เลข2ไทย เลข2ไทยก็เขียนเงี้ยหยักๆเลข2ปึ๊บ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 เลข2ไทยนะคะ อยู่ตรงนี้ปีกแรก ส่วนปีกหลังนะคะ ปีก อีกข้างหนึ่งก็จะมีเลข5 6 7 8 9นะคะ อยู่ด้านหลัง5 6 7จะเป็นผลิตน้อยหายาก8 9จะผลิตเยอะมีทั่วไปนะคะจำนวนผลิตนะคะ ที่มีราคานะคะเล่นหากันนะคะ เมื่อก่อนเคยเล่นกันเป็นพันนะคะ หลักพันนะคะครุฑ25 26 27นะคะณปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ค่ะ ถ้าครบชุดไม่ผ่านใช้นะ ก็ประมาณขายกันเกือบ 2,000 นะคะ โดยประมาณนะคะ5เหรียญนะคะ5เหรียญได้เกือบ 2,000 นะคะ ต้องหาให้ครบ5เหรียญแล้วก็ไม่ผ่านใช้นะคะ ถ้าผ่านใช้ก็ผ่านใช้หรือผ่านใช้น้อยอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่พันต้นๆ พันขึ้นอะยังไงก็พันแน่นอน ถ้ามี5เหรียญถ้ามีครบชุดนะคะ28 25 26 27 28 29ค่ะ ขายได้ราคาหลักพันนะคะ5เหรียญค่ะ ครุฑ ตรงนะคะ25 26 27ลองไปส่องดูค่ะ ใครมีครุฑอยู่ลองส่องดู ถ้าเจอ25 26 27น่ะมีราคา นะคะ ค่ะต่อมานะคะครุฑตรงเพิ่งจะจบครุฑตรงกับครุฑเฉียงไป2ครุฑครุฑบาท17ครุฑทุกครุฑมีเรื่องเล่าหมดเลยนะคะ อยากจะคุยอยากจะเล่านะคะครุฑบาท17นะคะ เป็นเหรียญครุฑที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ ดินคือ ธาตุดินก็คือ2กับ5บวกกันธาตุไฟคือ1กับ7บวกกันธาตุลมก็คือเหรียญกลม เหรียญกลมนะคะ มีธาตุลมแฝงมีธาตุลมกลมคือเป็นสัญลักษณ์ของธาตุลมว่าเหรียญนี้แตกลายงาด้วย ค่ะ เหรียญครุฑกลมคือธาตุลม ธาตุน้ำก็คือโลหะที่นำผลิตนะคะ ต้องใช้น้ำหลอมเหลว ต้องใช้น้ำเป็นส่วนผสมค่ะ จึงมีธาตุน้ำแฝงอยู่ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันค่ะ เหรียญครุฑบาท17ต้องเป็นบาท17เท่านั้นนะคะ เขาถึงจะเนี่ยค่ะ เหรียญครุฑ1บาทพศ2517เห็นไหมคะดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน ต้องเป็นปี17ใช่ไหมคะ ถึงจะต้องครบ ดินน้ำลมไฟนี่แหละค่ะ เพราะใช้พศจะเผอิญหรือตั้งใจก็ไม่รู้เนาะแต่ได้มาแบบนี้จริงๆค่ะ ครุฑบาท17ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน รับซื้อเหรียญละ20 บาทไปต่อเลยครุฑบาท17แล้ว ก็มีครุฑอะไรอีกครุฑพาครุฑเฉียงครุฑพศ2522ครุฑนี้จะมี2พศเนาะนี่ไง2522และ2520 ครุฑ5 บาทปี2522และ20เหรียญนี่เขามีปี24ด้วยนะคะ2524มีราคาแพงมากเลยหลักแสนนะคะเห็นเขาว่ากันนะแต่ไม่ได้ยังไม่เคยเจอของจริงยังไม่เคยได้ขายสักทีอยากเจอเหมือนกันนะอยากได้ซื้อได้ขายมั่งเหมือนกันนะแต่ยังไม่เคยเจอค่ะนะคะ2524ค่ะตรงนี้แหละค่ะตรงพศเนี่ยไม่ต้องดูอะไรเลยดูตรงพศเท่านั้นเองตรงนี้ค่ะ2524ราคาหลักแสน อยากจะเจอบ้างเหมือนกันเนาะแต่ไม่เคยเจอค่ะนะคะถ้าใครมีเหรียญครุฑเฉียงก็ลองส่องดูลองหาดูนะคะ2524ค่ะราคาหลักหมื่นหลักแสนแต่ถ้า20กับ22ราคา10 บาทค่ะรับซื้อนะคะ รับซื้อเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงพศ2522และ20ราคาเท่ากันค่ะ เหรียญละ10 บาทนะคะ มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้บอกครุฑนี้ ครุฑ10 บาท เหรียญ10 บาท2สี ที่ระลึกนะคะครุฑเหรียญครุฑยอดนิยมอย่างที่พี่นาบอกอะนะคะเหรียญเขาได้รับความนิยมสูงค่ะไม่จำเป็นว่าต้องเหรียญหายากอย่างเดียวนะคะเหรียญที่มีความนิยมมีกระแส มีราคานะคะจะเป็นที่ เหรียญที่มีราคาสูงไม่จำเป็นต้องผลิตน้อยหายากเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่ะเขาได้จึงมีราคานะคะอย่างเช่นเหรียญครุฑนี่เขาได้รับความนิยมสูงค่ะครุฑ10 บาท2สีนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ80 บาท